อ่าสวัสดีครับผมในช่องพลายเธอนะครับผม วันนี้แล้วก็มาอยู่ที่บ้านพลายหนุ่มsurin สีดอท่าตูมนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ ครอบครัวของ พี่หนุ่มsurin นะครับผม กับคุณแม่องุ่นนะครับ วันนี้เอาอาหารให้กินนะครับผม
สวัสดีค่ะ
อ๋อมีอะไรครับวันนี้อาหาร
หมอกล้วยมาให้ลูกๆค่ะ
อ๋อกล้วยครับผม เอฟ ซี ใจดีบ่
เอฟคุณแม่ค่ะ
โอ้คือ F คุณแม่ไม่ใช่นี่ก็ เอฟซี
ค่ะ คุณแม่เอฟเองค่ะ
F แม่ค่ะ F แม่ซี
ครับผม วันนี้ก็
เอฟค่ะ
ซี เอฟ คุณแม่
เป็นวันดุนตาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดุนตาวันนี้ก็เอากล้วยมาให้
ก็ ค่ะก็เส้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็ขึ้นมาเส้นอยู่ที่บ้านยี่สิบหลังค่ะ
อ๋อครับผม เออเอามาให้ พี่หนุ่มกับพี่โก้กินกันนะครับ วันนี้ครับผม
ค่ะ เมื่อกี้ก็แอบมาเห็นควานจิตนะคะ ฝึกค่ะ ฝึกพี่โก้ให้นั่ง แล้วก็
อ๋อ
ทำความคุ้นเคยนะคุณชิน
ค่ะ เห็นเขาป้อนกล้วย
อืม
ว่าจะพาพี่โก้ออกเดินนะคะ
ค่ะ
อ๋อออกวันไหนอีกครับ
ก็ต้องทำความคุ้นชินค่ะ
ก็ต้องรอความพร้อมของควานค่ะก็รอดูอาการพี่โก้ด้วยค่ะว่าเป็นยังไง
อ๋อ อืมครับ
เพราะว่าพี่โก้ไม่มีควานเก่านะคะ เพราะว่าคุณพ่อพี่แป๊บซี่ก็
แต่ถ้าจะเอาออกเดินไปทางถนนเหมือนพี่หนุ่มก็อาจจะเสี่ยงหน่อย
อ๋อ
เราก็อยากให้ควานเอาไปผูกในป่าก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อฝึกให้กินก่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วเราช่วยกันเยอะๆไม่ได้บ่
เขาไม่ชอบคนเยอะค่ะ
น่าจะยากค่ะ เพราะว่าพี่โก้ไม่ชอบคนเยอะค่ะ
อ๋อชอบโดดเดียว
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนั้นดี
ใช่ค่ะ ก็ต้องรอปรึกษาพ่อรุนก่อนค่ะว่าจะทำยังไง
ครับผม
ขอขอแรงลุงเรนมาช่วยด้วยนะคะวันนั้น
ครับไม่เป็นไรครับถ้าถ้าว่างครับผม วันไหนก็ขอให้บอกนะครับผม
ค่ะ
ครับ ไม่ต้องเกรงใจครับร่วมด้วยช่วยกันครับถอยช้างแล้วมาทิ้งกัน
เอาหมูไว้ให้พี่ชายน้อยด้วยลูก พี่ชายน้อยยังไม่ได้กิน
ครับผม
เมื่อกี้หมุนเขาอยากขึ้นค่ะ แต่ไม่ให้ขึ้น
อ๋อขึ้นไหนพี่โก้นะ
ใช่ค่ะ
เคยขึ้นไหม
ไม่เคยค่ะ
โอ้ไม่เคยแต่อยากขึ้น
เคยขึ้นแต่หนุ่มsurin
อ๋อ อยากจะลองขึ้นพี่โก้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวต้องให้เขาชินก่อนเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าน่าจะเดินดีกว่าพี่หนุ่ม เดินเร็ว
อ๋อ
นิ่มกว่าค่ะ
ครับผม
ไม่โยก พี่หนุ่มนี่โยกแรง นี่ก็คือฟังมาจากพ่อของเขานะคะ เขาบอกไว้
อ๋อครับ
ก็จำมา แล้วลุงไปเซ็นดนตาหรือยัง
ผมไปเส้นมาแล้วครับมาเมื่อกี้ครับ เพราะว่าแถวบ้านผมก็ไปบ้านกันหมดแล้วผมก็มาดูช้างแทนเขา
วันสิวันนี้ทำไมเก็บเก็บเหมือนแบบระแวงระแวง
เออ
มันมันมันยังไงล่ะมันอยู่ต่อหน้ามันโคตร
พันสิทธิ์เปอร์เซ็นต์โดนตามมายังครับ
ยังไม่ได้เส้นเลยสงสัยให้ป้ากับลุงมาเส้นก่อนวะ
อ๋อ
เพราะว่ากลัวมันค่ำก็เลยวันนี้ไม่กล้ากินด้วย วันนี้ไม่วันนี้ไม่กล้าพัก เพราะว่า
ไม่กล้าไม่กล้ากินเป๊ปซี่
ฮะ
ไม่กล้ากินเป๊ปซี่ใช่ไหม
เออเออ วันนี้ไม่กล้าเลย เพราะว่ามันมันยังไงล่ะ พอดูสถานการณ์แล้วมีแต่วันนี้มันวันนี้เขานี้เนาะมันเส้นเขา
รวมญาติรวมญาติครับ วันนี้ก็เป็นวันรวมญาตินะครับผมเป็นวัน เส้นดุนตาของ ของบรรพบุรุษชาวกวยชาวสวยแล้วนะครับผม
วันที่เขาปล่อย
ครับลูกหลานก็จะมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับวันนี้ครับ อยู่ที่ไหนเที่ยวไหนก็จะมาบ้านหมดนะครับ เหมือนกับเป็นวันสำคัญ อีกวันหนึ่งนะครับผมของ ชาวกวยชาวสวยเรานะครับ
ชาวกวยชาวสวยชาวเขมร
ครับชาวกวยชาวสวยชาวเขมร
ลาวน้ำ
ลาวด้วย
ลาวก็จะเป็น
ลาว surin นะ
ลาว surin นะ
แต่ลาวร้อยเอ็ดเขาเส้นไปแล้ว
หรือแต่ลาว surin ใช่ไหม
เหลือแต่ลาว surin
อ๋อครับ นี่ก็น้อง big ซีนะครับผม
สวยที่สุดในซอยเลยค่ะ
ครับสวยสุดในซอยถ้าใครเดินผ่านต้องโยนอาหารให้เขาก่อนนะครับ
ผู้คุมเลย
ผู้คุมครับ ค่าผ่านทางก่อนครับ ถ้ามีค่าผ่านทางก็ไปไม่ได้นะครับผม วันนี้ก็บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับผม
ฝนเปียกคนเดียวครับผมวันนี้
ฮะ
วันนี้ฝนเปียกคนเดียว
อ๋อคนเปียกคนเดียว
ฝนเปียกคนเดียว
คนเปียกคนเดียวก็มาคนเดียวก็เปียกคนเดียวเนาะ
นึกว่าอยู่นี่ท่วมแล้ว
ครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผม
ลองบรรยากาศดูครับตอนเย็นๆครับผมวันนี้
ครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผม
วันนี้บ้านยี่สิบหลังเราเงียบเลยครับผม
ครับบ้านที่ยี่สิบหลังเงียบหมดเพราะว่าวันนี้ไปเส้นดนตาหมดนะครับผม
เงียบเลยครับ
ผมไปเส้นมาแล้วก็มา
ไปไปเส้นหรือไปจ่ายสด
ไปเส้นมาแล้วเส้น
ไปเส้นเนาะ
เส้นดนตาแล้วก็มาดู
เดิน
ดูช้างให้กับเพื่อนบ้านนะครับ ว่าเปลี่ยนกันไปครับผม
วันนี้สองทุ่มมาเจอกันอีก
ครับ ก็จะ ยังหิวกล้วยนะครับหันหน้ามานี่ครับ สงสัยกล้วยอยู่ครับว่ากล้วยยังไม่หมดนะครับผม ทั้ง พี่หนุ่มแล้วก็พี่โก้นะครับผม หันหน้ามาทางรถนะครับเพราะว่ามีกล้วยเหลืออยู่นะครับยังไม่หมดนะครับ
อันนี้ไปให้พี่ชายน้อยค่ะ
ก็ยัง
ไปให้ควานเอาไปให้
โอ้สงสัย ฮะ
ไปให้พี่ชายน้อย
โอ้ไอ้พายคำน้อยบ่
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ โลโลควันสิทธิ์ใช่ไหม
ช้างน่าจะเข้ามาอยู่โรงช้างด้วยกันได้ไหมพี่ ทำน้อย
ไหน เราก็ต้องให้เขามาอยู่ลองดูก่อน
เซิร์ฟเซิร์ฟ
เซิร์ฟกันดูก่อน
เพราะว่ามันฝนค่ะอยากให้เข้ามาอยู่ด้วย
ครับ เราต้องขยับมา ค่อยมาทีนิดทีนิดก่อน
ค่ะ
ให้เขาสร้างความคุ้นเคยกันก่อน
ถ้าพร้อมเราขยับเลยดีไหมคะ
ฮะ
วันที่เอาพี่หนุ่มมาผูก
ได้ครับผมว่าเราขยับมาเลย
ค่ะ
ก็ลองให้พี่หนุ่มไปอยู่กับ
ครับ
คุณน้าเหล็กก่อน ก็ ให้พี่ชายน้อยเข้ามา
ลุงว่าน่าจะถึงกันไหมคะ
ไหน
เขาน่าจะถึงกันไหมคะช้าง ถ้าเอาพี่ชายน้อยมาไว้เนาะ
ก็ไม่ผมว่าจะมากเอามือถึงกันนี้ มือถึงกัน
แล้วแล้วเวลาควานเข้าไปทำความสะอาดนี่จะลำบากไหมคะถ้าว่าเอามาผูกด้วยกันสามเชือก
ก็ไม่ลำบากมั้งใช่ไหมควาน ลำบากไหมถ้ามัดอะไรกันสามเชือกติดกัน
สามเชือกนะ
ครับ
ถ้ามือไม่ถึงกันไม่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 เท่าไหร่
เออ
กลัวมือถึงกันนี่แหละ
มือถึงกันไม่เป็นไรให้ให้เขา ชอบกันก่อนรักกันก่อน
โอ้ไม่ใช่จะยุทธหัตถีหรอก
ฮะ
กลัวเขาเป็นยุทธหัตถีเรา
คือทันทีอยู่บ่
ก็ดูท่านท่านทั้งสองเชือกนี่วะ
อ๋อนัดอยู่ไกลกันนะ
วันดีคืนดีเขาก็ยุทธหัตถีใส่กัน
อ๋อ ต้องลองดูก่อน
ลองลองซัปเปิลดูก่อน
ครับ
แต่ต้องมีคนเฝ้าอยู่
มีแต่เสือเนาะอยู่ในถ้ำเดียวกัน
ครับมีเสือ ก็ ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผม ให้ภาพบรรยาย ให้ภาพบรรยายไปก่อนนะครับ
มารอลุ้นนะคะว่าว่าว่าหนุ่ม
ครับ
surin จะเดินไปวันไปไหนคะอาทิตย์นี้
ครับผม
มารอลุ้นกันค่ะ
ครับ ลุ้นกัน
วันนี้ดูสถานการณ์แล้วไม่ค่อยกินน้ำได้กินสับปะรด
ไหน ผมค่อยกินน้ำ
เราได้กินสับปะรด
พอได้กินของใหม่ใช่ไหม
พ้นแล้วจะออกได้ไหมเรารถ
ไม่ต้องกลัว
ครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับในช่องพลายทองเงินแล้วก็ พลายหนุ่มซินแล้วก็สีดอท่าตูมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม